กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพบพอกับสองสัตว์ นี่ป่าเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆจังหน่อยท่านผู้ชมเอ้ย เช้ากับบ่เช้าปานใดเนาะ สิฮอดแปดโมง สิฮอดแปดโมงเช้าของวันอาทิตย์ เดือนกรกฎาคมเลยท่านผู้ชมป้าหนทางสมาเปื้อนแท้นี่นะ อุ้ย อย่างยากไปยากเลยอีรอนี่ หนทางเปื้อน เมื่อนี้เฮาคืออย่างลงมาทางนี้เนาะเพราะว่าเฮาสิไปดำนาตัวนี้ก่อน นาตรงนี้กับบ่หลายดอกที่ว่านามีต้นตาลนี่ท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ อืม อืม เปื่อนไปเลยตีน ตอนนี้เขากำลังพาย พายเข่าแล้วก็พายน้ำเนาะ เพราะว่าน้องนากับน้องต้านจงใส่สี บ่แม่นกล่องขน้อยขาแม่ตายแล้วบ่ท่านผู้ชมอันนี้ขาเอื้อยตายเด้อบ้านนี้ น้องตาลกับน้องนัดลงไปดำนาก่อน เฮามาแต่หนึ่งเอาเข่าแล้วก็เห็ดอยู่เห็ดกินลงน้ำลัง อยู่เห็ดกินลงน้ำหลังเพิ่น เพิ่นก็ลงก่อน หากระดำนามือแรก เพราะว่าสองมือละลกกะ กะมันลกยากท่านผู้ชมเลย แต่เก่ากับบริกะกับบริลกยากปานนี้ เพราะว่าเฮาตกมา ตกกะแล้วแล้วกะกำลังสิพอดำ บัดมาแดด แดดก็เป็นเดือนพอได พี่น้องเอ้ย แดดเป็นเดือนปลายเนาะ หญ้ามันก็เลยขึ้นลายบ้านนี่ <coughs> เพิ่นดำก่อนละเขียวงามเลย พระเจ้าโลกาดำนาเซลเซล เอาอย่างตามทางเลย ฝนตกเมื่อคืนก็ตกบ่แห้งนะท่านผู้ชม ตกบ่แห้งมันก็เลยเหตุให้ทางเปื้อนแห้งเพราะว่าตกพอขี้ดินสุ่มน้อยนึงประมาณนี้ ใกล้สิฮอดแล้วท่านผู้ชมไป ใกล้เติบ ใกล้กว่าหน้าตัวนั้นอีก อันนี้มันต้องได้ผ่ากลางบ้านลงมาก่อนเนาะ ป้าแต่โดนหนทางท่านผู้ชม แบบนี้แหละทางบ้านนันบ้านนอกเขานะ เวลาฝนตกก็สิเปื้อนแบบนี้แหละท่านผู้ชมเลย เวลายามแรกแบบนี้แต่ขี้ดินง่าย ลงมาปุ๊บก็เห็นน้องนัดกับน้องต้านเพิ่น ดำนาสองคนก็ดำซ่าแท้ เฮ้อ เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้ <coughs> โอ้ยคือบ่ค่อยมีน้ำเฮ้ย ได้กล้ามาแล้วบัดบ่ค่อยมีน้ำโอ้ยมาเต็มอยู่พี่เบิดเนาะ มันกล้านี่มันดำยากแมันบ่ ยังคือเอาขึ้นมาตั้งข้างหน้าเนาะ จะเพิ่นดำหน้าซองอายน้องดำแต่เช้าพอแล้วท่านผู้ชม มากินข้าวเด้อ กินข้าวกินน้ำ ตอนนี้น้องนัดกับบ่าวต้านฮะกำลังกินข้าวท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง เอามากินอันนี้มากินเลยไปลุก
เค้นหลอกเค้นยับไปหน่อยหน่อยหนึ่ง
เห็นไปนั่นหนึ่งแหละ เลือกทางนั่นน่ะ ทางกระตาพี่บ่ โอ้อันนี้เนี่ยพาดเรียบเลยเนย
ก็บางทีมันต้นน้อยๆแล้วนะคะ
เนยกินแล้วกินลายแล้วเมื่อเช้า
ต้นไม่ใหญ่ โอ้
<laughs> กินไปกินมาตกรถเข็น
เพิ่น เอาไปยังคือตกลงเคน ติ
ตั้งนั่งหนังแล้วนะตีลังกาลงเลยแล้ว
นั่งหายบ่
หายนางตกใจ
<laughs>
มากินน้ำมากินข้าวนางมา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
หาข่าวมาสู่น้องสาว น้องชายกินท่านผู้ชมเอ้ย เกี่ยวมันเป็นนั่นกองขน้อยขาเอื้อยตายแม่นบ่ เฮิงเกินเนาะ กระเพาะอยู่ได้ท่านผู้ชมเลย ผ้าอยู่ มาน้ำคือบกบ่ละเฮ้ย
พอเนยขาดไปตาสินักอะไร รถไทยจะไม่อยากไปเลยปีนกี่ตม
มันก็จืดจ่าเด้
อืม
มันจืดจ่ามันอันตรายได้จืดจ่านะ มีน้ำสำนี่บ่ เพิ่นสิจูบเอาบ่
แล้วลุ่มไปดิ
อืม คือบ่จูบเอาโลด
ไล่ห้าน น้ำซะก่อน เบิดน้ำไปจูบทีเดียว
อืม อืมอืม
บัดยามน่ะบัดไปหาเลาะเที่ยว แถวกลาง
อืม
ยามบ่พร้อมกัน
คันดำบ่พร้อมกันแล้วมันสุกบ่พร้อมกันบ่ บ่น้องตาล
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาดอเขางั้น
คือ อ๋ออันนี้คือข้าวดอเบิดบ่แม่นบ่
แต่ว่าก้ามันก้ามันแก่แล้วมันก็สิสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ
สุกไวเนาะประมาณนี้นะ บ่แม่นว่าท่านได้แตกกอสมบัติสิม่านก่อน
<laughs>
กับบ่ว่านะท่านผู้ชม สะออนค่ะเพิ่นดำหน้าสิแล้วแล้วเนาะท่านน่ะป้าด ต้นมะม่วงนะปีนี้สัตว์ดีเรา
อืม
พญาจอยเสียเบี้ยบักขามมาปลูกนะ
นางแป้งยังบ่ลายให้แล้วเนาะ
อืมน่าไม่เดียวนะ พอละดำแต่น่ะยามแหลงพอน้องแป้ง
ทำแต่เดือนหกบ่
เป็นเจ็ด ดำแต่สุภาพยังบ่ได้ดำ
ทั้งบ้านนั้น พระธาตุโพธิ์เนี่ยคือสิเละออกไปนั่นแหละ บางตอนเฮาไปน้ำเป็นแม่เนาะ
คอยเห็ดคอยไป เพราะว่าเฮาฮักกระดำนาลำหลังเนาะท่านผู้ชมมันสนี่ก็กินข้าวมาแล้วเด้อเพราะว่า ปั้นกินแล้วแล้วก็เอาลงมาให้น้องกิน ตัวเองน่ะปั้นกินก่อน ปั้นกินอยู่เฮือน เมื่อนี้น้องน้องเสื้อน้อยก็ลงมาหน้าได้ท่านผู้ชม เพิ่นนอนอยู่เทียงหน้าน้อย
เขาติดมือ
อ่าปีมื้อนี้คือสิแดดเนาะอากาศเนาะ
แม่นเบิ่งคือสิแดดตอนนี้ก็เริ่มกินข้าวตากแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มกินข้าวตากแดดเพิ่นว่า
กินกินข้าวกินข้าวเรื่องน้ำล่าง
ฮะ
ขอใส่หมวก เพื่อนอน
ซุปโตหักตั้งบ่อนกินข้าวบ่นะเนาะ อ่าตอนน้องเสือน้อยเพิ่นก็นอนอยู่พุ โอ้ เถียงนาน้อย ท่านผู้ชมเห็นบ่เถียงนาน้อยเฮาอยู่ทางพูนแหละ คือสิบ่เห็นปานใดเนาะท่านผู้ชม พวกพ่อเนยก็คาดหน้าอยู่ไว้ๆอยู่ อันนี้ฮักกันให้เดียวกับพระไทยแล้วซ้ำท่านผู้ชมไป ให้กับบ่ใหญ่ปานใดเนาะให้น้อยๆสองหน้าหน้าเพิ่น ป้าต่อคือสินักแห้งอะนะ มันมีขี้ต้มแล้วมันนัก แล้วมันมีขี้ต้มนะ อันนี้ใกล้ทางแดงเนาะตัวนี้นะใกล้ทางแดง แซ่บอยู่บ่ กินข้าวกับปิ้งหมูกับแจ่วท่านผู้ชม
แซ่บแซ่บ
ป้าแม่น้องอันเนยน่ะเพิ่นไปสั่งหมูน่ะน้องนัด สนี่ก็สิเว้าเลยแหละ ไปสั่งหมูนั่นเอาแต่นางมันให้ ตอนสิ้นน่ะสักกะป้านนี่น้องนัดเอ้ย
อืม
มีแต่เพลอนางมันบ่ได้มีสิ้นจักดีเลย เอานางโปกไว้
ห่านอาเซียมาน้องแต่
แม่นโพดโพเด้อ
โคตรอะไร
นางน่ะแผ่นสัมภามือนี่แผ่นบักใหญ่ๆหนึ่ง
แบบ แบบนี้ก็บ่ไหวเด้อแบบนี้เด้อ
แต่ว่ามีซีนอยู่ตอนเดียว
เพราะว่าหมู เพราะว่าหมูโลหนึ่งแพงเนาะ เกือบสองร้อยบาทเนาะ
นางกับโพดโพเนาะ
แม่น
เฮาซื้ออยู่ปากซองยังดีกว่านี้
เฮ็ด
เอาละ
เฮ็ดพิลึกเนาะ
แม่นโพดโพยังวะ สงสัยก็สิได้ซื้อน้ำเทอเดียวหั่นแหละ ก็เซียนเมื่อเช้านี่เพิ่นเอาใส่ถุงยางแล้วเฮาก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เอาเลยคลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีไปได้อท่านผู้ชม สบายดี